สวัสดีครับ Enjoy jeffy ครับผม ไม่แจ้งไม่บอกไม่นัดครับ กากีนังหม่าล่าสายพานอ่างทองครับผม แดงแปด
เปิดทุกวันตั้งแต่ห้าโมงเช้าถึงสามทุ่มซินเจียยั่วอี่ซินนี้ฮวดไช้
悲成别。我在江南洒把欢多无邪，你用斜阳揉碎了春雪。
ร้านกากีนังนะคะ สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะคะ มีพนักงานให้บริการอยู่ ตอนนี้เรามี เจ็ด น้ำซุป มีน้ำซุปอะไรบ้างคะน้องเปิ้ล
ก็จะมีหม่าล่าค่ะ แล้วก็กระดูกหมูน้ำดำเห็ดหอมมะเขือเทศแล้วก็ต้มยำค่ะ แต่ว่าถ้าจะเป็น signature ของทางร้านเลยค่ะ ก็จะเป็นหม่าล่าผสมกระดูกหมูค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บาร์น้ำจิ้มนะครับ มีทั้งพรสึแฮะพรสึถูกแล้วไอ้บ้าเล่นอะไรเนี่ย เอาใหม่ดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บาร์น้ำจิ้มใช่ไหมครับพี่อาม
ครับผมตอนนี้กำลังปรุงน้ำจิ้มอยู่เลยครับ
มีน้ำจิ้มอะไรบ้างครับ
อ่ามีก็จะเป็นแบบว่าให้เราปรุงเองนะครับ จะมีน้ำจิ้มสุกี้นะครับ ซอสงานะครับ น้ำพริกเผานะครับ แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ ซอสเปรี้ยวครับ แล้วก็ซีอิ๊วแล้วก็มีพริกหม่าล่าด้วย
โอ้หลากหลายเลยครับ ตอนนี้กำลังปรุงอะไรอยู่ครับ
ไม่รู้ครับใส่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 อย่างเดียว
ใส่มั่ว
ของให้เลือกเยอะมากครับผม อืม นี่ผมเลือกเป็นน้ำซุปน้ำดำกับว่าเห็ดหอมมีตั้งเจ็ดน้ำซุป โอ้โหโคตรเยอะ
เยอะมากครับ และช่วงตรุษจีนแบบนี้เขาบอกว่าต้องกินเส้นครับ ในช่วงวันตรุษจีน เพราะว่าเส้นเนี่ยหมายถึงการมีชีวิตที่ยืนยาว ยิ่งเส้นยาวยิ่งดีครับผม
อืม เส้นยาวยิ่งดี แล้วถ้าเส้นใหญ่แล้วครับผม
อันนั้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อ่าโอเคครับผม เราเป็นเด็กไม่มีเส้นนะครับ
อร่อย นุ่ม
อร่อยไหมครับผม อร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
นี่มาทานกี่ครั้งแล้วครับผม
ครั้งนี้ครั้งแรก
อร่อยเลยครับนี่เราก็ครั้งแรกเหมือนกันครับ นี่ครับ
โอ้โห ดูกินนะ มีแต่กุ้งไม่เอาอะไรแล้ว ดูนะคนอื่นไม่ได้กินแล้วมั้ง ดูทุกคน กุ้งที่นี่มีประมาณพันตัวอยู่ที่อาจารย์ไปแล้วเก้าร้อยห้าสิบตัว
โคตรอิ่มโคตรจุก เยอะจัด โอ้โห
อิ่มจ้า ตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับรีวิวร้านกากีนังหม่าล่าครับผม ต่อไปเราจะไปที่ไหนติดตามเยอะๆ แล้วก็เราชมคลิปต่อไปได้เลยครับ
นี่ครับผม มาร้านกากีนังสายพาน ชาบูหมาล่าอ่างทองได้ถุงด้วยครับผม อันนี้เป็นถุงอะไรนะ
ถุงนำโชคครับ
อ้าวแดงแปลดแดงแปลด
ครับผม